สร้าง Animation แบบให้รถแล่นตรงเข้ามา สวัสดีครับ วันนี้ผมมีแท็กติกนะครับเลยก็จะเรียกว่าเป็นเคล็ดลับง่ายๆนะครับ ในการสร้างภาพ Animation นะครับแบบนี้นะครับให้รถนะครับที่จอดอยู่ที่กำลังแล่นมานะครับ อยู่ไกลๆลิบนะครับ แล้วก็พุ่งตรงเข้ามาแบบนี้ครับ จากภาพนิ่งนะครับ สร้างให้เป็น Animation ครับ มีวิธีการทำอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนรู้กันเลยครับ เราเปิด Canva ขึ้นมานะครับ จากนั้นก็เข้าไปยัง Canva นะครับ ขออนุญาตทำเป็นธีมสีมืดนะครับ เอาเป็นธีมมืดนะครับ ขออนุญาตเนื่องจากเป็นสีขาวนะครับ มันสว่างสว่างเกินไปนะครับ ก็เลยทำเป็นธีมมืดนะครับ น่าจะสบายตานะครับ เมื่อเราเข้ามานะครับใน Canva นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาที่วิดีโอครับ ตัวนี้นะครับ คลิกวิดีโอครับ ตอนนี้นะครับ ใน Canva เนี่ยนะครับ ก็จะมีให้เราเลือกง่ายขึ้นนะครับ เทมเพลตให้เราเลือกง่ายขึ้นนะครับ เราจะใช้เป็นวิดีโอวิดีโอมือถือนะครับ เอาไปสร้างเป็นวิดีโอในลักษณะของภาพ หนึ่งพันแปดสิบคูณหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ พิกเซลนะครับ ที่เหมาะกับมือถือนะครับ หรือเป็นวิดีโอที่เอาไปใช้ใน Facebook นะครับ ที่เอาไปโพสต์ใน Facebook นะครับ ใน Instagram วิดีโอ TikTok นะครับ หรือว่าวิดีโอแบบ Landscape นะครับ สิบหกต่อเก้า นะครับ ใน YouTube นะครับก็มีนะครับ มีเยอะแยะเลยนะครับ ให้เราเลือกนะครับ นี่นะครับ เราจะทำ YouTube Short หรือ Facebook Reel นะครับ เราก็สร้างได้เลยนะครับใน Canva นี้นะครับ ในที่นี้นะครับเราจะมาสร้างภาพเคลื่อนไหวนะครับ เป็นลักษณะ Animation นะครับ รถยนต์วิ่งเข้ามาหาเหมือนกับวิ่งมุ่งตรงเข้ามาหากล้องนะครับ หรือเข้ามาหาเรายืนมองอยู่แล้วก็รถวิ่งตรงเข้ามานะครับ เมื่อเข้ามาถึงตรงนี้แล้วนะครับ เราก็เข้าไปที่วิดีโอตรงนี้เลยนะครับ วิดีโอครับ คลิกนะครับ จากนั้นครับก็จะเหมือนปกติเลยนะครับ เป็นเหมือนกับเวอร์ชั่นเก่านะครับ แตกต่างเพียงนิดหน่อยนะครับนี่นะครับเรามาถึงตัวนี้ครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นดีไซน์นะครับ มีดีไซน์ มีองค์ประกอบ Element นะครับ มีข้อความอันนี้เหมือนเดิมนะครับ ยังมีเหมือนเดิมนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วครับ เราไปที่องค์ประกอบเลยครับ องค์ประกอบนะครับ เราจะไปหาภาพพื้นหลังนะครับ ภาพพื้นหลังเราจะเอาถนนนะครับ เราจะเอาภาพถนนก่อนเป็นอันดับแรกครับ เราก็พิมพ์ road road street นะครับอ่า road street enter ครับมาเลือกที่กราฟิกครับ จากนั้นเราก็ไปหาภาพฉากนะครับ ที่เป็นถนนนะครับ ที่เป็นถนนลักษณะตรงเข้ามานะครับ ถนนที่ตรงเข้ามาก็จะเนี่ยนะครับ เอาตัวนี้แล้วกันก็จะมีหลายภาพนะครับผมเอาภาพนี้แล้วกันครับดูสวยดีครับโอ้เหมือนกับรถที่นี่ครับอยู่ใกล้ๆนะครับ ให้เราจะให้วิ่งเข้ามาครับ จะวิ่งเข้ามาตรงนี้นะครับอ่าเราก็ได้ฉากหลังแล้วเรียบร้อยนะครับ ได้ฉากหลังเรียบร้อย ต่อมากลับมาที่ Element หรือองค์ประกอบนะครับ เราก็ไปหารถครับทีนี้เราก็ใช้คำ keyword ในการค้นหานะครับ อาจจะใช้ว่า car with people car with people ก็คือ เอ่อ จะมีรถแล้วก็มีคนหลายคนนะครับ อยู่ในรถอาจจะเป็นครอบครัวก็ได้นะครับ นี่ เจอแล้วครับ ตรงนี้ครับ กราฟิก หรือเราจะ see all ค้นหาทั้งหมดดูทั้งหมดครับก็ได้นะครับ คลิกดูทั้งหมดครับ นี่มีรถนะ เราจะเอารถที่ หน้าตรงเข้ามาหาเราครับ รถที่วิ่งตรงเข้าหันหน้าเข้ามาหาเราเนี่ยนะครับ เอาเป็นรถ เอารถตำรวจแล้วกันครับนี่โพลิสครับ นี่ ตำรวจนะครับ เราก็ย่อลงครับ ดูว่าโน่นอยู่ไกลๆลิฟต์นะครับ ตำรวจนะครับรถอยู่ไกลลิฟต์เลย เราก็ จอดไว้นะครับ ให้ ย่อลงนะครับ แล้วก็อยู่ไกลๆโน่นนะครับ จากนั้นครับ เราได้แล้วนะอยู่ไกลนะครับ จะให้รถวิ่งพุ่งตรงเข้ามาหาเราครับ เมื่อเราได้แล้วนะครับ ในเฟรมแรกครับ เราก็ ทำสำเนาครับ คลิกที่จุดสามจุดนี้ครับ แล้วก็ ทำสำเนาหนึ่งหน้าครับ คลิกครับ เป็นหน้าที่สองครับ คลิกที่หน้าที่สองนะครับ แล้วก็ไปคลิกที่รถครับ เราก็ขยายรถขึ้นนะครับ ให้โตๆเลยครับ แล้วก็ ให้รถนะครับ เมื่อสักครู่เราจอดไว้ แนวอยู่ตรงเลยครับ ตรงกลางครับ เราก็จอดรถให้ตรงกลางครับ ขยายขึ้นอีกก็ได้ อ่า เอาสักประมาณนี้ครับ แล้วก็วาง นะครับ โอเคครับ สัดส่วนก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ได้แล้วครับ สอง สองรูปภาพนะครับ สองหน้าเรียบร้อย เราปรับ เวลา นะครับสักหน่อย ตรงนี้ปรับเวลาไปสัก แปดเก้าก็ได้นะครับ วินาที แปดวินาทีหรือเก้าวินาทีก็ได้ อ่ะ เก้าแล้วกันนะครับ หน้าที่สองครับ เราปรับไปสัก สิบวินาทีก็แล้วกัน อ่า สิบวินาทีครับ นี่นะครับ ถ้าเรา ทำแบบนี้ครับ เราลองเล่นดูครับ นี่ภาพก็จะ ภาพแรกก็จะคงที่นะครับ อยู่กับที่ไม่ไปไหนครับ ภาพที่สอง เหมือนกับ หายตัวนะครับมาอยู่ข้างหน้าเลยนะครับรถอ่า อันนี้ ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ เคล็ดลับอยู่ตรงนี้ครับ เรามาคลิก ตรงนี้ครับ เพิ่มช่วง การเปลี่ยนภาพนะครับ คลิกเพิ่มช่วงการเปลี่ยนภาพครับ จากนั้นครับ เรามา จับคู่ และย้ายนะครับจับคู่และย้ายตัวนี้นะครับ การเปลี่ยนเนี่ยนะครับคลิกนะครับ จับคู่และย้ายนะครับ จากนั้นครับเรามาปรับระยะเวลานะครับ คลิก นะครับลากขึ้นไปเลยครับเอาให้ เต็มเลยนะครับ สี่จุดห้า ครับ แบบนี้ครับ อ่า ได้แล้วครับแค่นี้ลองเล่นดูครับ ตอนนี้ภาพก็ ยังอยู่ห่างๆครับ มาแล้วครับมาแล้ว อ่ามา รถตำรวจวิ่งตรงก็มาหาเราครับ แบบนี้ครับ ง่ายๆครับ เพื่อให้ เกิด มิติเกิดความสมจริงเราก็ ใส่เสียงเข้าไปสักหน่อยครับ จะเป็นอย่างไรนะครับ อ่าเราคลิกนะครับ เรามีเสียงนะครับ เราไป ดาวน์โหลดเสียงไว้นะครับ ในที่นี้ผมดาวน์โหลดเสียงไว้แล้วนะครับ เสียงนี้ มาจากคลังเสียงใน YouTube นะครับ Car Drive นะครับเป็นเสียง เอ็ม พี สาม นะครับ ผม อัปโหลดเข้ามาแล้วไปเรียบร้อยครับ แล้วก็ คลิกเลือกเข้าไปครับนี่ครับ ปกติแล้วเสียงก็จะ ยาวนะครับ ระยะเวลายาวนะครับทีนี้เสียงจะมีเพียงแค่ถึงหน้าที่เราทำแค่นั้นนะครับ ถ้าเราจะให้เสียงยาวเราต้องยืดหน้าออกไปอีกนะครับ นะครับขยายหน้า ระยะเวลานะครับออกไปหลายวินาทีกว่านี้นะครับในทีนี้เอาแค่นี้นะครับ เข้ามาแล้วลอง เล่นดูครับ อ่า รู้สึกว่า เสียง จะ ช้าไปนิดนึงนะครับ ถ้าเราตัดตรงนี้ออกจะเป็นยังไง ตัดสักประมาณนี้ นะครับ คลิกขวาที่ไทม์ไลน์ของเสียงนะครับ คลิกแบ่งเสียง ลบนะครับ ท่อนแรกออกไปเลย delete ออกไปเลยครับ แล้วเราก็ขยับขยับใหม่นิดนึงนะครับ ลองเพิ่มเสียงดูว่ามันเพิ่มได้ไหมครับ อลองเอาสักเนี่ยลองดูครับ มันจะเป็นยังไงนะครับ ฟังเสียงดูครับ รถตำรวจมาจอดไฟแดงพอดีครับ แบบนี้ครับ อลอง เล่นดูครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ อาจจะใช้ได้แล้วนะครับ เมื่อเราจะ นำไปใช้ครับ เราก็ตั้งชื่อซะหน่อยนะครับ โพลิสแล้วกันนะครับ Police car อ่า police car ครับ แล้วเราก็มาที่แชร์ มาที่ดาวน์โหลดครับ ดาวน์โหลดเป็น เอ็ม พี โฟร์ นะครับ เป็นวิดีโอ เอ็ม พี โฟร์ คุณภาพ เอาไปสักเต็มเลยครับ นะครับ คุณภาพ สี่ เค ยู เอช ดี ครับ สำหรับหน้าจอ ขนาดใหญ่ครับ โอเค เรียบร้อย ตั้งชื่อเรียบร้อยนะครับ ตั้งค่าคุณภาพเรียบร้อย นะ คลิกดาวน์โหลดครับ ก็รอให้ ดาวน์โหลดเต็มนะครับ แล้วเราก็ จะได้เป็นคลิปวิดีโอนะครับ วิดีโอ ภาพ รถนะครับ รถตำรวจวิ่งเข้ามาจอดที่ สัญญาณไฟแดงนะครับ จอดสัญญาณไฟแดง